สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้ครับเป็นเรื่องราวกับ Facebook Application ครับแล้ววันนี้เท็ดดี้จะมาแนะนำวิธีการตัดต่อวิดีโอจากลักษณะที่เป็น สิบหกต่อเก้า หรือ เก้าต่อสิบหก ที่เราถ่ายคลิปวิดีโอกันมาครับ เปลี่ยนแปลงให้เป็นวิดีโอชนิดแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง แบบเต็มจอโดยการใช้โทรศัพท์มือถือ Samsung และไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันใดเสริมมาเลยครับคุณผู้ชมครับผมนี่ก่อนอื่นเรามาดูในส่วน Facebook กันก่อนนะครับ เมื่อเรามาดูในส่วนของ Watch ต่างๆครับคลิปวิดีโอต่างๆ เหล่านี้ครับเราเริ่มเห็นว่าคลิปวิดีโอที่เขาใช้ครับจะเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งหรือเรียกว่าแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เลยใช่ไหมครับจะเป็นที่นิยมใช้กันมากในส่วนของ Facebook ใช่ไหมครับจะไม่นิยมใช้แบบยาวหรือแบบตั้งกันมากนัก ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ แต่ทีนี้ครับเมื่อเราถ่ายมาเป็นเฮ้ยแบบตั้งหรือแบบแนวนอนแล้ว เราจะมาเปลี่ยนให้เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งหรือเสี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราทำยังไงครับ ไม่ยากฮะหากคุณผู้ชมใช้โทรศัพท์มือถือ Android Samsung ครับผมที่เป็นระบบปฏิบัติการตั้งแต่เวอร์ชันสิบเอ็ด ขึ้นไปนะฮะแน่ใจว่าเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด ครับผมให้มาที่แกลเลอรี่ตัวนี้ครับมาที่แกลเลอรี่ครับจากนั้นฮะเลือกคลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้ได้เลยครับผมเช่นตรงนี้ฮะเราเลือกเข้ามาแตะตรงนี้ก่อนนะครับ อันดับแรกนะฮะเราเข้ามาแตะตรงนี้ก่อน เมื่อพบคลิปวิดีโอตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ เรามาแตะที่เครื่องหมายปากกาตรงที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ แตะเครื่องหมายปากกาครับ จากนั้นฮะเราเลือกครับผมเราเลือกในส่วนของการ crop ครับ C R O P แบบนี้เรียกว่าการ crop นะครับ สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้สากลครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมกึ่งสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็มีสัญลักษณ์แบบนี้ครับ เมื่อเราแตะไปครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะตรงคำว่าฟรีตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับผมพอแตะเข้าไปฮะเราก็สามารถที่จะมาเลือกในส่วนของจุดที่เขียนว่า หนึ่งต่อหนึ่ง ตรงนี้ได้เลยครับผม หนึ่งต่อหนึ่ง โชะเข้าไปฮะคลิปวิดีโอของเราก็จะเป็นแบบนี้ครับผมในส่วนของกรอบที่เป็นสีขาวๆนี่นะฮะนี่ก็คือคลิปวิดีโอที่เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งครับซึ่งเราสามารถจะจัดองค์ประกอบได้ว่าให้ตัวแสดงหลักของเราครับเขาอยู่ในส่วนตรงไหนจะให้เขาอยู่ตรงมุมแบบนี้ เช่นต้องการให้ตัวแสดงตัวตลกตรงนี้ฮะเขาอยู่ตรงมุมแบบนี้ผู้ชมอยู่ตรงนี้ครับเพื่อสื่อสารว่าเนี่ยมีเด็กๆกำลังนั่งมองอยู่นะ หรือต้องการที่จะโชว์ตัวแสดงอย่างเดียวก็ทำได้ครับ และที่สำคัญฮะเราสามารถจะใช้ สอง นิ้วของเรา แตะไปพร้อมกันที่หน้าจอและทำการขยายได้ครับ เพื่อต้องการให้เน้นผู้แสดงคนเดียวเลยเท่านั้น หรือจะย่อลงมาให้อยู่ในขนาดเดิมแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับคุณผู้ชมฮะสามารถใช้นิ้ว สอง นิ้วของเราเนี่ยนะครับเลือกมาให้เขาพอดีตรงนี้เลยแบบนี้ก็ได้ครับคุณผู้ชมฮะและหลังจากเราจัดองค์ประกอบของภาพเสร็จเรียบร้อยครับผมเราต้องการแบบนี้นะแบบนี้นะก็เลือกไปฮะเราก็มาคลิกคำว่าบันทึกตรงนี้ครับผมแตะที่บันทึกเลยครับเมื่อแตะที่คำว่าบันทึกเสร็จเรียบร้อยฮะเขาจะทำการแก้ไขคลิปวิดีโอนี้ครับข้อดีของการตัดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไฟล์วิดีโอครับก็คือ เราสามารถจะนำเข้ามาเปลี่ยนกลับได้อีกครั้งหนึ่งครับ เป็นอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวเราลองกลับมาดูกันก่อนครับผม คลิปวิดีโอที่ทำเรียบร้อยแล้วฮะหน้าตาเป็นยังไง ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ กลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือเรียกว่าแบบหนึ่งต่อหนึ่งที่เหมาะสำหรับการใช้งานในส่วนของ Watch ของ Facebook ค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมฮะก็ค่อนข้างจะสะดวกในการใช้งานครับ แล้วทีนี้ครับผมหากว่าเราเฮ้ยโอเค อะไรแบบนี้เรียบร้อยแล้วเอ้ยใช้แบบนี้แล้ว เราแตะเข้ามาด้วยขั้นตอนเดิมอีกครั้งครับ เมื่อมาสู่ในส่วนตรงนี้ครับ เราสามารถจะเลือกที่จะเปลี่ยนกับคลิปวิดีโอของเขาตรงนี้ครับ ให้กลับมาเป็น สิบหกต่อเก้า หรือเป็นแบบแนวยาว แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพื่อจะเอาไปลง YouTube ต่ออีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับผมเราก็มาเปลี่ยนกลับไปเลยฮะ เปลี่ยนกลับเป็นต้นฉบับยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ คลิปวิดีโอก็จะถูกปรับเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบไอ้สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้อีกครั้งหนึ่งฮะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับ หรือเราเรียกว่าแบบ สิบหกต่อเก้า ครับผมก็สามารถจะเอามาใช้งานได้หลากหลายครับ ใครชอบโพสต์ลง Facebook บ่อยๆ แล้วก็ลืมที่จะปรับกล้องให้เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ก็สามารถเอามาแก้ไขแบบนี้ได้ครับ แล้วก็จะได้คลิปวิดีโอที่เหมาะสำหรับการใช้ใน Watch ของ Facebook มากขึ้นครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ